สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้มาเว้าเรื่องวีซ่า เค อี ที เอ หนึ่งแสนห้าหมื่นวอน ว่าซั่น เคยได้ยินว่าหมู่เจ้าวีซ่า เค อี ที เอ มีคนทักมาถามผมว่า ทำวีซ่าถูกต้องตามกฎหมาย วีซ่า เค อี ที เอ ว่าซั่น เอาหยังมาใส่เฮ้ย
ยะมา
สุกแล้วล่ะ ผู้บ่รู้ก็บ่รู้
ใส่ข้างใต้อันบ่นั่นก็ได้นะ
ผู้บ่รู้ก็บ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ
เอามันหยังหั่นน้ำจิ้มบ่เอามาใส่
อันน้ำจิ้มอันที่เฮาจิ้มมาแล้วล่ะ เค อี ที เอ มันบ่แม่นวีซ่าอีหยังเด้อพี่น้องเด้อก็คือว่า เป็นการลงทะเบียนขอเข้าประเทศเกาหลีหมู่เจ้าจะไปเชื่อเขาเด้อครับเด้อ เออ อ่าไปถูกต้องตามกฎหมายว่าซั่น ด้วยวีซ่า เค อี ที เอ ว่าซั่นนะ โอ้ยแบบนี้ก็มีพากันไปหากิน กับคนผู้บ่รู้กับบ่รู้ไปเชื่อเขา อย่าไปเชื่อเด้อพี่น้องเด้อมันว่าแม่นเด้อ เค อีทีเอ
เดี๋ยวขอยสินั่นดอกคนแล้วล่ะเดี๋ยวขอยสิไปทอดอีกดอกใส่
คือการลงทะเบียนขอเข้าเกาหลี มันบ่แม่นวีซ่าเฮ็ดงาน อันแสนห้าถ้าหมู่เจ้าเข้ามาได้ มันก็โอเคอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าหมู่เจ้ามาเฮ็ดงานมันบ่ได้มันเป็น การขอเข้าประเทศไปมาท่องเที่ยวเกาหลีเว้าซื่อว่า ขอมาเที่ยวในเกาหลี สามเดือนเก้าสิบวันนั่นล่ะ มันบ่แม่นวีซ่าเฮ็ดงานเด้อ หมู่เจ้าจะไปเชื่อเขาเด้อ ถือเขาตัวเด้อเสียเงินเสียทองเด้อเงินตั้งแสนห้าเนาะ
อันนั้นเอาไปฝุ่นจุ่มไปฝุ่น
เออ เดี๋ยวค่อยนั่งฝิงจักบาทก่อน อันนี้ก็เอาไปตั้งไว้นั่นมัน
เอาไว้นี่ละ
อืม
เดี๋ยวมันค่อยสิมา
เด้อครับเด้อพี่น้องอันนี้เว้าให้หมู่เจ้าฟัง ผมเข้าใจอยู่ผมรู้อยู่ว่า
ใส่ตู้เย็น
ว่าหมู่เจ้าอยากพากันมาเฮ็ดงานเกาหลีนั่นน่ะ แต่ว่าให้เข้าใจให้ศึกษาเรื่องวีซ่าแหน่คำว่าวีซ่า มันมีวีซ่าอีหยังแหน่มาเกาหลีหั่นน่ะ เออคำว่า เค อี ที เอ มันบ่แม่นวีซ่ามาเฮ็ดงานเด้มันเป็นการขอ ลงทะเบียนเข้ามา เที่ยวเกาหลีอยู่ได้แค่เก้าสิบวันแค่นั้น เอออันนี้คือบ่อยากให้พี่น้องบ้านเฮาถูกต้มถูกตั๋วนะครับเด้ออันนี้มาเว้าด้วยความหวังดี นะผู้ใดสิเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่บัดที่นี่ กับมันก็จะมีคนที่มา อ่ามื้อนี้ก็มีคนส่งข้อมูลมาหาผมอีก บริษัทจัดส่งเออไปหลายประเทศเลย บ่ต้องกลัวตมผ่านชิวๆนี่อันนี้ก็มีอีกแล้ว จักเอารูปอีหยังมาลงเนี่ยเอามาให้คนเอามาตั๋วคน มันบ่ง่ายนะจะเข้ามาเฮ็ดงานเกาหลีนี่จะเข้ามาเกาหลีมันบ่ง่ายพี่น้อง แล้วคนที่อยากมาแบบผีน้อยนี่ก็อันนี้บ่ได้ว่ากันละคนอยากมาอันนี้ผมเข้าใจ แต่ว่าอยากสิบอกแค่ว่ามันบ่ได้ง่ายนะครับมาเกาหลีนั่นนะแล้วยิ่งทุกมื้อนี้เขากันแฮ่งจับกันคักนี่แฮ่งจับกันมื้อวานนี่ เจ็ดสิบคนพุ่นน่ะ เออเขากวาดล้างคักช่วงนี้นั่นน่ะอันนี้เว้าซื้อฟังซื่อๆดอกไผสิเชื่อบ่เชื่อก็สุดแท้แต่พี่น้องกันแล้วกันนะครับ อืมเขาจับกันอยู่ผับอยู่หยังเนี่ยเจ็ดสิบคนพุ่นเนาะบ่มันหน่อยเด้อเขาคุบข้อเอา นะครับอันนี้เว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อแต่สำหรับคนที่คิดว่าเจ้าของสิมาเฮ็ดงาน นะแล้วสิพากันว่าเออเฮ็ดวีซ่า เค อี ที เอ ว่าซั่นหมู่เจ้าเข้าไปศึกษาดีๆให้ลูกให้เต้าหมู่เจ้านี่เข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตถ้าหมู่เจ้าเบิ่งบ่เป็นบางคนสิมาเป็นคู่ผัวเมียสองคน สามแสน ถ้าเขามาก็คิดว่าเจ้าของมีวีซ่าอยากมาเฮ็ดงานก็ได้มันบ่แม่นวีซ่าเฮ็ดงานมันต้องวีซ่า อี เจ็ด วีซ่า อี เก้า วีซ่า อี แปด ซึ่งวีซ่า อี แปด ก็ยังบ่ทันได้เปิดรับสมัครวีซ่า อี เจ็ด ก็ต้องสอบช่างเชื่อมเข้ามามีอ่า มีฝีมือในการเชื่อมแล้วก็มีวุฒิปริญญาอหย่างต่างๆก็ว่ากันไป แล้วก็วีซ่า อี เก้า คือสอบมาคือพวกผมนี่ นะครับสอบมาเฮ็ดงานอุตสาหกรรมงานเกษตรงานก่อสร้างนี่คือเรื่องของวีซ่าเฮ็ดงาน นะครับอันนั้นที่เท่าที่ผมรู้นะครับสำหรับวีซ่า F นั่น F นี่ก็เป็นวีซ่าแต่งงาน A วีซ่าถาวรอย่างต่างๆก็ว่ากันไปอันนี้ มันก็สิย่อยอีกทีนึงแต่วีซ่า เค อี ที เอ มันบ่มีเงินแสนห้านี่คันเป็นเงินเจ้าของคันมันเข้ามาบ่ได้มันก็ยังน่าเสียดายอยู่บางคนกู้หนี้ยืมสินมาพร้อม อันนี้ด้วยความหวังดีนะครับพี่น้องแชร์ไปย่านหมู่เจ้าถือตัวถือหลอกครับ นะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ โดนแบนครับอืม เว้าบ่ได้ เว้าเรื่องผู้หญิงมาเกาหลีแล้วบ่ปลอดภัยนี่ผมเคยเว้าไปสองคลิปสามคลิปแล้วโดนแบนเบิดโดนใบแดงเบิด ผมคือสิบ่กล้าเว้าบ่กล้าเตือนไผแล้วล่ะ แล้วแต่วาสนาไผวาสนามันก็แล้วกันครับแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ